ครับอีกสักครู่นะครับจะมีการแสดงหมากรุกคนนะครับขอใช้เสียงนี้ประชาสัมพันธ์นะครับด้านหน้าเวทียังว่างๆอยู่นะครับพ่อจ๋าแม่จ๋าพิธีกรนะครับประจำจังหวัดของจังหวัดลพบุรีของเรานะครับด้วยกันนะครับบางท่าน
มีคนมาดูเยอะสนุกสนุกใช่ไหม เหรอ งั้นเดี๋ยวพี่มานั่งดูบ้าง ดูการแสดงหมากรุกคนนะครับ
อาจจะสงสัยว่า
ไม่น่าเชื่อว่ามีคนมานั่งดูเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
เขามาทำอะไรกันบริเวณเวทีกลางนะครับก็ประชาสัมพันธ์เลยว่ามีการแสดงหมากรุกคนจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีสถาบันบัณฑิต
แสดงว่ามัน ต้องสนุกมากเลยนะครับ
พัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม
ตอนนี้ก็ขับเสภาก่อนที่จะ
ชวนมาไป
เล่นหมากรุกคนนะครับ
ไกล ให้เกลียง
เริ่มแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมช่วยกันรับหน่อยนะครับ
ปรบมือต้อนรับนักสู้ทั้งสองฝ่ายครับ ฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงิน กองทัพฝ่ายแดงและกองทัพฝ่ายน้ำเงิน
ขณะนี้เป็นการออกตัวหมากรุกคน หน้าตั้งแต่ตี 4ครับท่านผู้ชม
ได้จ้องได้จ้อง
ระวังให้หนูมีดมันไม่ตาลูกระวังระวัง
แค่เปิดตัวแค่นั้นนะลูกเอ้ย
คือพลองตีของฟ้าตาย
ข้างหน้าเป็นตัวอะไร
แม่ไม่ยกผลผมชอบใหญ่เลยแม่บึ้งจับบึ้งแม่ยกผลเสียมาแล้ว เรียนนาฏศิลป์ทั้งบ้านตั้งแต่แม่ยันลูก
ขุนพลทั้งฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินออกมาบัญชาการแขกผู้มีเกียรตินะครับ
โอ้
อาจารย์พิทักษ์ร่มโพทองครับผม
โอ้โห
ไม่ใช่ตาคนนี้กลับเข้าไปปะโถ
แชมป์หมากรุก 12 ปีซ้อนนะครับมาจากสิงห์บุรีนะครับ
เรายิ่งงงอยู่ขอเสียงปรบมือครับท่านอาจารย์พิทักษ์ร่มโพทองนะครับผม
แล้วก็แต่งตัวเหมือนกันเลยนะครับนี่ครับอาจารย์พิทักษ์โลกทองครับเชิญครับมาแล้วนะครับมาแล้ว
เรียนเชิญครับผม โอ้โห เฮ้ยมันชาวฝรั่งเศสหรือเศษฝรั่งวะเนี่ย เมื่อคืนมันยังเป็นลิงอยู่นะครับขุนแดงตาที่60เดินไปขยับไปที่ตาที่53ท่านดร.สมชายน้อยเมืองดีนะครับได้ขยับขุนขึ้นไปแล้ว
กระดานเดินแล้วนะครับ ดูบนเวทีครับดูในสนาม
เดินเบี้ยนะครับ
ท่านผู้ชมสังเกตลีลาของม้าตัวนี้ดีนะครับ ยังไงยังไงยังไงนั่นนั่นโอ้โห มันเป็นม้าจำบะ ไอ้หนูไปแซวเขาระวังให้ดีนะลูก
นี่มันเต้นนานเพราะมันหาตาลงไม่เจอ
หาตาไม่เจอ
มาไงกันนะฮะเอา โอ้โห กูตายห่าแล้ว
พยาบาล มาทำการ กู้ซากศพ
นี่ขอให้มาเอานั่นเห็นไหมสมมติหน้า
เอ้า ไอ้หนูไม่ใช่เทียมปลอมเหรอลูก
สมน้ำหน้า
ขอบคุณทางโรงพยาบาลบ้านหมี่ที่มาส่งนะฮะไม่งั้นคงไม่มีรถมาเพราะว่าวิไลลืมเราไว้ที่หน้าวิไลนะฮะก็เลยโบกรถมาอ่ะวันนี้หนูมาเนี่ยหนูก็มาในธีมเป็นวันนี้เป็นธีมหมอเป็นเจ๊กแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วมาจากเมืองจีนแล้วมาอยู่เมืองไทยไปค่ะหมอคนต่อไปมีชื่อว่าอะไรฮะ
หมอบูมพดุงคันค่ะ กระเทยอะไรล่ะฮะ
ไอ้หนูอย่าลูกไอ้หนูเด็กลูกไอ้หนู
ก่อนอื่นเลยนะคะขออนุญาตแนะนำตัวก่อน เป็นหมอศัลยกรรมค่ะรู้เลยว่าส้มสองมะนาวหนึ่งใหม่ยังไม่ร้อยไม่เสร็จดี
ไอ้หนูมาไหมลูกมาไหม
แล้วก็จะให้ดูออกคนที่เสียชีวิตนะคะ นอนจมูกโด่งเลย สองสามเทปะ ไปเข้าไปเข้า
โอ้โห พยาบาลขยับบวงมานะ
นี่ลีลานาฏศิลป์
ท่านผู้ชมอย่าตระหนกตกใจนะครับคิดว่าเป็นการขายขำยามเย็นนะครับผม ไทยเยาะเย้ยเรียงหน้ากระดานฝ่ายแดง ครับทหารม้านะครับผม ยุ่งแล้วอาจารย์ถือ ม้าน้ำเงินมันเข้าไปถึงข้างในแล้ว
โอ้ เริ่มบุกทะลุเข้าไปข้างในแล้ว ดูซิว่าฝ่ายแดงจะเอาอะไรยันม้าเงินไว้ให้ได้
เดี๋ยวเราต้องคุยกันภาษาม้าฮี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 ฮาฮูฮีฮาฮู
ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เม็ด ดาบสองมือ ตัวละครสำคัญ
เทพวันตุย
จากนั้นเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเชิญรับชมศิลปะการต่อสู้ดาบสองมือระหว่างเม็ดน้ำเงินกับเม็ดแดงได้ณโอกาสนี้ครับ
ไหว้ครู การต่อสู้มีครูบาอาจารย์ ต่อสู้ด้วยดาบสองมือถือว่าเป็นศิลปะ ที่มีดนตรีประกอบ ปรบมือเป็นแรงใจให้กับคู่ต่อสู้ทั้งสองครับ ขอบพระคุณมากครับ อันนี้เป็นการจดจ้องประลองเชิง ตามศาสตร์แห่งการต่อสู้ นี่ รักใครเชียร์ใครเชียร์ได้เลย ไอ้ดอกโอ้โห มันเอาจริงนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ยมันเอาจริงนี่หว่า เอาสู้ต่อไปเฮ้ย ไอ้ดาบหลุดเฮ้ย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 โอ้โห มีน้ำใจนักกีฬานะ ตอนนี้จากดาบสองมือเหลือเป็นดาบเดียวหรือดาบมือเดียวทั้งคู่นะครับเอ้ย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 
การแสดงหมากรุกคนของวิทยาลัยศิลปบุรีโดยท่านผู้อำนวยการสมชายฟ้อนดำดี ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับคำใด ครับคำใดวาจาใดที่ไม่เหมาะสมไม่สุภาพขออภัยไว้ด้วยนะครับและขอทุกท่านผู้ชมที่มาให้กำลังใจกับวิทยาลัยนาฏศิลป์จง
คนเยอะมากเลยนะครับ